ใครที่ดูคลิปนี้ของผมอยู่นะครับคุณผู้ชมอาจจะนำไปเป็นไอเดียในการสร้างอาชีพนะครับสร้างกิจการของเราบางคนรักสัตว์ปีกหรือว่ารักไก่นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ไอเดียในการทำนะครับก็นี่ครับสามารถติดต่อได้แล้วครับคุณผู้ชมเรามาดูนะครับสัตว์ปีกตัวถัดไปครับอันนี้คือ
เอาครับ
อันนี้ไก่อะไรครับโอ้คุณผู้ชมเคยเห็นกันไหมครับนี่ คุณผู้ชมมาดูครับและนี่ก็คือไก่
โปแลนด์ครับ
ไก่โปแลนด์ครับ
อันนี้คือที่สุด ของที่บ้านแล้วครับ
ที่สุดเลยนะครับ
ใช่
ก็คือคุณผู้ชมครับเราจะไม่ค่อยเห็นไก่แบบนี้นะครับทั่วๆไปเห็นน้อยมากแล้วก็อันนี้คือสวยมากต้องถามนิดนึงครับอันนี้เป็นไก่ที่เพาะขึ้นในไทยหรือว่านำเข้าครับ
ชุดนี้นำเข้ามาหมดเลยครับ
นำเข้าทั้งหมดเลยทั้งคอกนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวครับ
ตัวผู้สองตัวครับ
ตัวผู้สองตัว แล้วก็ที่เหลือเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย
ใช่
ลักษณะเด่นของไก่โปแลนด์นะครับ
หัวมันโต
ความพิเศษคือหัวเนี่ยเขาจะฟู
ใช่ครับ
ขนขนฟูหางก็คือตัวผู้จะเป็นงอนยาวแบบนั้น
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ตัวเมียก็คือหางแบบพัดนะครับนะครับ
อันนี้ก็พูดได้เลยว่าเปิดตัวรายการพี่
เปิดตัวเลยนะครับก็คือเปิดจริงเลยยังไม่เคยมีรายการไหนมาถ่ายเลย
ใช่ เพราะว่าสีนี้ในเมืองไทยน่าจะมีแค่ที่บ้านนี่นะครับ
โอ้ คุณผู้ชมพิเศษมากๆเลยนะครับ และอันนี้เริ่มให้ลูกหรือยังครับ
ยังครับเพิ่งเอาเข้ามา ก็ต้องรอครับ ตอนนี้
<laughs> ต้องรอ
รอลูกครับ
ตั้งราคาไหมครับว่าลูกจะต้องขายเท่าไหร่ครับ
คู่ละหนึ่งหมื่นครับ
คู่ละหนึ่งหมื่นนะครับคุณผู้ชมเตรียมเก็บเงินเลยนะครับว่าสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับไก่โปแลนด์นะครับอันนี้เขามีชื่อสีเฉพาะไหมครับ
บัฟหัวขาวครับ
บัฟหัวขาว
ใช่
ตอนนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนอ่ะเดี๋ยวให้เขาเดินแล้วก็ดูทรงสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไก่เนี่ยโอ้โหสีมันสวยมากนะครับไก่แบบนี้เขามีอัตราการให้ไข่หรือว่าคอกนึงเนี่ยได้ไข่ประมาณกี่ฟองครับโดยปกตินะ
แล้วแต่ความสมบูรณ์เลยพี่
ครับ
สิบใบขึ้นไปครับต่อตัว
สิบสิบสองสิบห้า
ใช่ใช่ครับ
ถึงไหมอ๋อความความ
เราเลี้ยงสมบูรณ์ก็ได้เยอะอะพี่
ครับ แล้วโดยทั่วไปครับเขาควรจะจับคู่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยประมาณ
หนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสามคือก็จะได้อัตราเชื้อที่สมบูรณ์
ใช่ ใช่ครับ
สมบูรณ์แล้วก็พอเหมาะ
ตัวเมียไม่โทรมด้วยพี่
อื
ถ้าหนึ่งหนึ่งตัวเมียจะโทรมครับ
ม ตัวเมียอาจจะแบบสมมติหนึ่งหนึ่งก็จะขนหลุดอะไรแบบนั้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ตัวผู้จะผสมบ่อยแต่ถ้าหนึ่งสามนี่ไม่โทรมครับ
ครับ ครับหนึ่งสามไม่โทรมนะครับอันนี้คือรักมากเลยสำหรับเรานี้
ใช่ โอ้โหรักมาก <laughs> ยังไม่ได้ลูกเลยพี่
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวให้ทักคุณโอ๊ตแล้วก็น้องอาร์มี่มาได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปเลยครับ
ครับ
อันนี้คือไก่อะไรครับ
ไก่ยักษ์บราม่าครับ
ไก่ยักษ์บราม่าครับหลายๆคนเคยเห็นไก่ยักษ์บราม่ากันมาบ้างแล้วแต่ไม่เคยเห็นที่เขาสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเกรดประกวดครับ คุณผู้ชมหนักประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้
ห้าโลครับ
ห้ากิโลโอ้โหคุณผู้ชม โอ้ตัวใหญ่มากๆครับอันนี้สีอะไรครับ
สีจะเรียกว่าเป็นออกบูก็ได้ครับตัวนี้ครับ
นะครับเป็นบูแล้วก็ตรงปีกเป็นสีทองทอง
ปีกเป็นสีทอง
คุณผู้ชมสวยมากนะครับ
ตัวนี้ได้ที่สองครับ
ที่สอง
ที่งานเมืองทอง
อย่าบอกนะว่าเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลที่นู่น
ใช่ใช่ตัวนี้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
แล้วก็ได้น้ำหนักด้วยครับตัวนี้
โอ
น้ำห้นักเยอะที่สุดในงาน
นี่นะครับคือเขาเป็นเจ้าของรางวัลมานะครับตัวนี้ แล้วก็สำหรับไก่ยักษ์แบบนี้นะครับเขาเข้าคู่ยังไงควรจะเลี้ยงกี่ตัวตัวเมียกี่ตัวตัวผู้กี่ตัวครับ
ก็เหมือนเดิมครับผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเมียเมียสองก็ได้สามก็ได้
เมียสองเมียสาม ใช่
อันนี้ตัวเมียก็สีประเภทเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับตัวเมียสีประเภทเดียวกัน
ต่อไปครับเป็นไก่ยักษ์บราม่าครับผมสีอะไรนะครับ
สีไลท์สีไลท์ครับ
สีไลท์ครับสีนี้ครับบางคนเห็นคุ้นตาคุ้นชินมันจะมีเยอะที่สุดไหมครับสีเนี้ย
เยอะครับ
สีนี้เรียกว่ามีเยอะที่สุดเลย
ใช่แต่ขนาดแล้วก็ความใหญ่
จะไม่เหมือนกับตัวนี้
ไม่เหมือนตัวนี้นำเข้ามาเลยครับ
อ้าวคุณผู้ชมนี่นะครับเป็นตัวที่นำเข้ามาเลยไม่ใช่เป็นลูกในไทย
ไม่ใช่ครับนำเข้ามาตัวอย่างนี้เลยพี่
ครับผมนำเข้ามาเลยนะครับ นำเข้ามาแบบนี้เลยตัวนี้ได้รางวัลอะไรไหมครับหรือว่าเป็นเจ้าของ
ยังไม่ได้ครับแต่งานที่ผมเอาไปแน่ครับ
โอ้คุณผู้ชมเตรียมนะครับเตรียมรอได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ความสูงเขานี่ครับโดยปกติแล้วไก่มันจะสูงประมาณเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อิฐบล็อกสี่ก้อนสบายเลยพี่
โดยธรรมชาติของไก่ยักษ์ครับเขาจะต้องเลี้ยงกี่เดือนถึงจะให้ลูกหรือว่าพร้อมทำพ่อแม่พันธุ์ได้
แปดเดือนก็ได้แล้วครับ
อืมแปดเดือนแล้วก็
ใช่ ตัวเมียจะไข่ก่อนตัวผู้ผสมอยู่แล้วครับ
ก็ประมาณหกถึงเจ็ดเดือน
ใช่ครับตัวเมียจะไข่ก่อนนิดนึงแล้วก็ตัวผู้เริ่มผสมได้เนี่ยครับฤดูหนาวเนี่ยครับผสมแล้วครับไก่อะ
หกถึงเจ็ดเดือน มันจะอยู่ได้สักกี่ปี
แล้วแต่ความสมบูรณ์พี่ถ้าเราดูแลดีก็สี่ห้าปีสบายเลยครับ
ครับ สี่ห้าปี
ใช่ ตัวนี้
ถัดไปครับคุณผู้ชมเคยเห็นกันไหมครับผมสำหรับไก่ยักษ์บราม่าครับไม่ใช่สีไลท์ครับเป็นสีอะไรบ้างครับสำหรับเรานี้
อันนี้เป็น ตัวผู้เป็นกะเทาครับ
ตัวผู้เป็นสีกระเทา
ใช่
นะครับสับตัวเมียครับมีสีอะไรบ้างครับ
ตัว ตัวเมียพวกนี้ก็นำเข้ามาเหมือนกันหมดเลย
อันนี้มันเป็นออกแนวแฟนซีหรือว่ายังไงครับหรือว่ามีสีชื่อเฉพาะของเขา
มีอันนี้ชื่อเลมอนครับ
อ่าเลมอนนะครับอ่าแล้วก็สีแบบนี้แหละครับ
อันนี้บัฟครับ
สีบาฟอ่า
อันนี้ บี เอส โอ
บี เอส โอ นะครับ
บี เอส โอ ก็จะเป็นโซนนู้นอย่างนู้นครับ
ครับ ก่อนที่จะมาเจอกับไก่สายพันธุ์นี้นะครับก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างครับคุณโอ๊ต
ก็เลี้ยงไก่แจ้ครับตอนเด็ก
อ๋อเริ่มมาจากไก่แจ้ก่อนแล้วพัฒนามาเป็นไก่สวยงามต่างประเทศ
ๆใช่ แล้วก็ไปเจอพี่คนหนึ่ง
ครับ
อยู่เชียงรายครับ
ครับ
ใช่ออกบอกชื่อได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลย
พี่พี่เลอสัน
ครับผม
ที่เชียงรายครับ
ครับผม
ขอซื้อแกแกก็ไม่ขาย
อ่า
จนทำให้บอกอยากได้อะ
คือจะไปซื้อเขาอยากเลี้ยงแล้วเขาไม่ขาย
ใช่เขาไม่ขาย
อ่าท้าทายเลยอย่างเงี้ย
ใช่ก็ซื้อให้ได้จนทุกวันนี้ไม่ต้องซื้อเขาแล้วเขาให้เฉยๆเลย
<laughs>
แบบบอกว่าอยากได้ก็มาเอาไปเลย
นี่นะเป็นจุดเริ่มต้นคือเป็นแรงบันดาลใจเลย
ใช่ของ
แล้วก็ด้วยความที่เรามีความรักประเภทสัตว์ประเภทไก่อยู่แล้วด้วยนะครับก็ชอบเลยจนมามีฟาร์มยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับเรานี้มีสีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็น บี เอส โอ ครับ
บี เอช โอ นะครับ บี เอช โอ
ใช่ บี เอส โอ สีบูครับ
สีบลูครับสีบลูคือตัวนู้น
สีโก ใช่ มี บี เอส โอ ครับตัวผู้ครับ
ตัวผู้ บี เอช โอ นะครับ
ใช่ ตัวเมียมีสี บี เอส โอ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ใช่และตัวนี้เป็นสีโกครับ
อือหือสวยงามมากครับ
เนี่ยครับ
คือการที่เขามาอยู่รวมแบบนี้แล้วเขาจะออกลูกมาเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรหรือว่าแยกโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวเวลาช่วงผสมต้องแยกอีกพี่
ครับ
ต้องแยกตอนนี้เราก็เอามารวมให้มันอ้วนก่อน
ครับแต่สามารถผสมกันได้หมดเลย
ไม่ได้ครับเพราะ ออกจะออกเป็นสีเละอันนี้ก็เลยเราก็เอามาโชว์ก่อน
<laughs> อันนี้คือโชว์ก่อน <laughs> อ๋อนะครับคุณผู้ชมโชว์ก่อนนะครับเดี๋ยวบางคนคุณผู้ชมดูอ้าวเขาซื้อมาแยกสีแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่อันนี้ยังผสมไม่ได้
ครับเทคนิคก็คือถ้าเราได้สีที่มันตรง แล้วเวลาออกลูกมาเนี่ยก็ขายง่าย
ใช่ครับไม่เพี้ยนเลยครับ
อ่า ครับไม่เพี้ยนคือสามารถสร้างเป็นอาชีพได้เวลาลูกค้าถามแล้วก็ตอบว่ามันคือสีอะไรได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม เล้าถัดไปครับเห็นว่าพิเศษมากๆเลยยังไม่มีเล้าไหนเลยครับและก็สวยมากๆเลยคุณผู้ชมเราไปดูกันแบบนี้เรียกว่าสีอะไรครับผมผมเห็นนี่ก็เรียกสีดำไว้ก่อนแหละ
แบ็คครับ
อ่าแบ็คครับ ปลายขนจะมีเหลือบเขียวๆหน่อยๆด้วยนะครับ
ตัวนี้ได้ที่หนึ่ง
ตัวนี้ได้หนึ่ง นะครับ
ถ้วย งานเมืองทอง
เป็นเจ้าของถ้วยงานเมืองทอง
ใช่ครับ
ที่ตั้งอยู่เมื่อสักครู่นี้
ใช่ ได้สองรางวัลเลยครับ
ได้สองรางวัล
สูงยาว
ครับ สูงยาวคือจำนวนถ้วยรางวัลนี้ต้องบอกว่าที่นี่ได้เยอะมากสูงสุดนะครับประมาณได้ไหมครับมีถ้วยประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้ที่หนูมีที่บ้านนะครับประมาณกี่ถ้วยแล้วครับ
สามสิบกว่า
โอ้สามสิบกว่าถ้วยนะคุณผู้ชมตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งสำหรับเรานี้
ใช่ตัวนี้ผสมค่าไม่ได้เลยครับ
ครับ
ต้องเอาคู่ใครคู่ของเขาเลย
ก็คือเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยน
เดี๋ยว สีเพี้ยนเลยครับ อันนี้สีบัฟ
สีบัฟนะครับ
ใช่
ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสี่
ผู้หนึ่งตัวเมียสี่เลยครับ
แล้วจะสังเกตเห็นว่าไก่เนี่ยครับตัวเมียจะมีขนหางที่มันไม่เหมือนกันมันคือสีอะไรบ้างครับ
ก็เรียกสีบัฟได้เลยครับ
สีบัฟเหมือนกัน
ครับบูบัฟ
อ๋อเป็นบูบัฟกับบัฟธรรมดา
ใช่
แล้วเวลาเขาเกิดลูกออกมาเขาจะเป็นไปทางไหนครับติดพ่อหรือติดแม่
ตัวเมียตัวนี้ ออกได้ทั้งสองสีเลยครับสีบัฟกับบูบัฟเลยครับ
อืม ก็คือเดี๋ยวเขาเกิดออกมาแล้วเติบโตมันก็จะเป็นแยกสีเอง
ใช่ใช่ครับไม่ไม่มั่วอันนี้ไม่สีไม่มั่วออกมายังไงก็ไม่มั่วครับ
ครับ ครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมเรามาดูนะครับสัตว์ปีกตัวถัดไปครับอันนี้คือ
นกเลียครับ
นกเลีย
ใช่
ออกเสียงถูกนะครับเลียคือลอลิงหรือรอเรือครับ
ลอลิงครับ
ลอลิงสระเอียนี่นะครับผม
ใช่
นกเลียอันนี้มันเป็นสายพันธุ์นำเข้าหรือว่ายังไงครับ
เป็นลูกเกิดในเมืองไทยหมดแล้วครับตอนนี้
คือต้นฉบับเข้ามาจากประเทศอะไรครับท่านนกแบบนี้ครับนกเลีย
อังกฤษครับ
แล้วที่นี่มีกี่ตัวครับเนี่ย
มีสองตัว
มีสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวนู้นตัวผู้ตัวนี้ตัวเมีย
ครับ อันนี้เนี่ยเขาได้อายุมันเท่าไหร่มันเต็มวัยหรือยังครับเนี่ย
สองปีครับ
คือหลายๆคนนะครับมองเห็นเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายคลึงกับนกกระจอกเทศมากเลย
ใช่
เขาเป็นญาติหรือว่าเป็นตระกูลใกล้เคียงกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตระกูลใกล้กันเลยครับ
อันนี้ใกล้ผสมพันธุ์ได้ยังครับ
ใกล้แล้วครับปีนี้แหละครับ
ปีนี้นะครับน่าจะลุ้นได้ลูกนะครับผม
ใช่
วิธีการเลี้ยงมันต่างกับ ไก่หรือว่าเขากินอาหารยังไงครับ
อันนี้จะกินอาหารไก่กับผักบุ้งแล้วก็หยวกกล้วยสับ
อ๋อหยวกกล้วยก็กินนะครับอาหารไก่ก็กิน
ใช่
อันนี้เรามองลักษณะคล้ายกับนกกระจอกเทศแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าจะต้องมีนกกระจอกเทศหรือเปล่าครับ
มีครับ
คุณผู้ชมมีนกกระจอกเทศด้วยจะไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะครับที่ใครจะเลี้ยงนกกระจอกเทศไว้ในบ้านนะครับ
มา
อันนี้เริ่มต้นเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กเลยไหมครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันครับ
ตัวใหญ่มาเลย
ใช่ครับ
แล้วเขาโตเต็มวัยหรือยังครับมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อันนี้ปีครึ่งครับต้องสองปีกว่าถึงจะเต็มวัยพร้อมผสมครับ
ปีครึ่ง โดยธรรมชาติเนี่ยเขาดุไหมครับ
ไม่ดุครับเนี่ย
อืม
จับได้เลยพี่
มันมันมีความยุ่งยากการเลี้ยงเนี่ย
ง่ายกว่าไก่เยอะมากครับ
อ่า
แค่เทอาหารไว้แค่นั้นเองครับ
ครับ อาหารของเขาก็คืออะไรบ้างครับ
อาหารไก่หยวกกล้วยสับผักบุ้งสับแค่นี้ครับ
อาหารไก่ หยวกกล้วยก็คือไปทางธัญพืชต่างๆ
ใช่ นี่ครับ
อ่าคุณผู้ชมและนี่ก็คือก็คือ
แลคคูนครับ
แลคคูนครับคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมอุ้มได้ด้วยนะครับอุ้มได้ด้วย
<laughs> เลี้ยงง่ายครับ
จุดเริ่มต้นว่าเราเลี้ยงได้อย่างไรเราถึงเลือกที่สัตว์ประเภทนี้มาเลี้ยง
ตัวนี้ พี่ที่เชียงใหม่เขาแนะนำให้มา
อ่า อ่า
ใช่ครับก็เลยเอามา
ครับ
เอามาได้ลูกเลยครับ
ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงอะครับ
ก็ ต้องทำกรงให้แน่นหนาพี่เพราะว่ามันแหกได้ครับพวกเนี้ย
อ่า คือมันสามารถที่จะพังกรงออกไปได้
ใช่ครับ
ก็คือจะต้องอาจจะเป็นตะแกรงเป็นตะแกรงลวดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้องเป็นตะแกรงที่ดีเลยครับเนี่ยครับเชื่อง
อืม โดยธรรมชาติของเขาเขากินอะไรบ้างครับเนี่ย
กินอาหารแมว
อืมอาหารตัวเดียวกับแมวเลย
ใช่อาหารแมวเลยครับแล้วก็กล้วย
ลูกมันขายด้วยไหมครับเนี่ย
ขายครับ
คุณผู้ชมขายด้วยนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็คือขาย
ขายครับ
มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้กับตัวเมียครับ
ราคายังไงบ้างครับผมเผื่อมีคุณผู้ชมสนใจอยากจะเลี้ยงแลคคูนเหมือนกับคุณโอ๊ตครับ
ก็รุ่นรุ่นลูกก็ห้าหมื่นครับคู่หนึ่งอายุสามเดือนครับ
ต่อไปครับไปดูพ่อแม่พันธุ์ของเขาครับ
นี่พ่อแม่อยู่นี่ครับ นี่พ่อแม่
คุณผู้ชม นี่นะครับตัวอ้วนแบบนี้เลยน้ำหนักเขาประมาณกี่โลครับเนี่ย
โหตัวนี้น่าจะเป็นสิบแล้วมั้งพี่
จะเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้เนี่ยมันต้องขออนุญาตหรือมีใบอะไรไหมครับการครอบครอง
ไม่ไม่ต้องขอเลยครับเลี้ยง
ด้วยเหตุผลว่า
มันเป็นสัตว์ต่างประเทศอะครับพี่
สัตว์ต่างประเทศแล้วก็เขานำเข้ามาขั้นตอนการนำเข้ามาคือมันจะต้องถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วกัดคนไหม
ไม่กัดครับ
ไม่กัดคนก็คืออุ้มเล่นได้
ใช่
โอ
ตัวนี้ชื่อชะม้อย
้ คุณชะม้อยนะครับ
<laughs> ชะม้อย
คือเป็นแลคคูน
ใช่
แต่ชื่อว่าคุณชะม้อย
ชะม้อย
อันนี้ก็ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับตัวนี้แม่ของสี่ตัวนู้น
ตัวเมีย อ๋ออันนี้คือแม่นะครับเป็นแม่นะครับแล้วก็นั่นคือตัวผู้
ใช่นู้นพ่อครับ
อ่า ทำไมต้องแยกด้วยครับ
ผสมแล้วครับ
อ๋อถ้าอยู่ด้วยกันมันจะเป็นไงครับ
ตัวผู้จะกินลูกครับ
อ๋อเราก็เลยต้องแยกออกมาแล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงแยกกันไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อไหร่เขาจะผสมพันธุ์กันได้อีกครับ
ต้องให้ตัวเมียตัวนี้ออกลูกก่อนพี่
อันนี้คือท้องอยู่
ท้องอยู่ครับ
ฮะคุณผู้ชม ท้องอยู่อีกด้วยคือให้ลูกแล้วก็ยังท้องใหม่อันนี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับมาครับ
ใช่ ท้องสองเดือนครับ
ท้องแค่สองเดือนแล้วคลอด
ใช่
คุณผู้ชมท้องแล้วสองเดือนแล้วคลอดเขาออกลูกครั้งละกี่ตัวครับ
ชุดที่แล้วได้ห้าตัวครับ
ห้าตัวเลยแล้วลูกก็คือขายไปแล้วมั้ง
ขายไปสองตัว
ได้ไปกี่บาทครับ
ได้คืนทุนพ่อแม่เลยครับ
คืนทุนพ่อแม่ไปแล้วนะครับหนึ่งปีเนี่ยเขาจะคลอดหรือท้องประมาณสักกี่รอบ
หนึ่งถึงสองรอบ
ตัวนี้กับไก่อันไหนยากกว่ากัน
ไก่ยากกว่าเยอะ
ที่เราขายเนี่ยต้องหย่านมก่อนไหมครับหรือว่ายังไงกี่เดือนถึงจะขายได้
บางคนชอบเอาไปป้อนเองครับ
อ๋อ
สิบกว่าวันก็ซื้อกันแล้วครับ
เพื่อให้เขาเชื่อง
ใช่
แล้ววิธีการดูแลทำความสะอาดนะครับทำยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ล้างพื้นทุกวัน
ก็คือล้างพื้นทุกวัน
ใช่ครับ
อ๋อคือทำ
ทำรูน้ำทิ้ง
อ่าเราออกแบบให้มีรูระบายน้ำออกไปทางด้านนู้น
ใช่ ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อของทางฟาร์มครับติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ
ก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยครับน้องอาร์มี่ครับ
ครับผม น้องอามี่เป็นเพจ
ใช่
อ่าครับผม
หรือไม่งั้นก็โทรครับศูนย์ เก้า ห้า หกเก้า
ครับ
หก หนึ่ง เก้า สาม สี่ครับ
ครับผมใครที่สนใจอยากจะปรึกษาทั้งไก่ยักษ์บราม่านะครับไก่ซิลกี้ไก่โปแลนด์หรือว่าแลคคูนคุณผู้ชมก็สามารถปรึกษาได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ใครสอบถามตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บคำถามเอามาถามคุณโอ๊ตแล้วก็น้องอามี่อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราทั้งสามคนครับต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ